เนี่ยเหมือนมาอยู่มา30 กว่าปีอ่ะมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีอ่ะสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างบางทีมันก็ต้องเอากาลเวลานี่แหละแต่เป็นตัวช่วยบางทีเราทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยว วันเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นตกดินเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ขึ้นมาอีกแล้ว มันต้องใช้กาลเวลาเข้ามา บางอย่างมันแก้ไขไม่ได้นี่ เดี๋ยวเราก็ลืมไปแล้ว เนี่ยบางที 4-5 ปี 6 ปี 7 ปี 10 ปีแล้วบางอย่างยังไม่ลืมเลยอ่ะบางคนมันเจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่ลืมมันก็เป็นทุกข์ นั้นการสั่งสมบุญเนี่ยมันต้อง ละสิ่งที่มันไม่ดีไง ชำระสิ่งที่ไม่ดี ดูกาลเวลาบ้าง แข็งหน่อยก็อ่อนลงมาอ่อนหน่อยก็แข็งขึ้นมาหน่อย ชีวิตมันก็จะดูดีแหละ เนี่ยเหมือนกับเห็นไหมแม้แต่พระเนี่ยนี่เมื่อวานก็สึกไปองค์หนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีบวชใหม่เดี๋ยวก็จะมีมาใหม่อย่างนี้แหละ มันจะอยู่คงที่ได้ไง เช้ามันจะมีตอนเย็นได้ไงตอนเย็นพอมีตอนเย็นมันก็ไม่มีตอนเช้า แต่มันรอหน่อยเดี๋ยวก็มีตอนเย็นเดี๋ยวมันก็มีตอนเช้า มันจะไม่มีพร้อมกันหรอกความทุกข์มันก็จะไม่มีพร้อมความสุขหรอกมันเป็นเรื่องปกตินั้นพยายามทำความเข้าใจ แล้วเข้าใจแล้วเราก็จะนิ่งนิ่งมันก็จะเห็นตามความเป็นจริงนั่นเอง